เนื้อที่พันกว่าไร่พี่น้องอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร ครับ พากันมายกย่อครับ ยกย่อมื้อนี้หาหนองครับ หาหนอง เนื้อที่เดียวกันครับเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหนองเป็นหนองเป็นหนองหนองละสิบไร่ ครับ คนประมาณพันห้าร้อยคนพี่น้อง ครับในเงินแสนกว่าบาท ครับ ผู้มานก็มีครับเต็มของเหลือของก็มี ผู้ประมาณคือขน่อยได้สองตัวครับปลาข้าวน้อยสองตัว <laughs> ครับ ครับมันไผมันมันพี่น้องมันไผมันมัน ครับ มันไผมันมันพวกเขาเจ้าเก่งเขาเจ้าก็โอเคครับ ขน้อยถนัดทางไปตัดไม้บุญแล้วมันก็มือบุญรถสิบล้อ หาปลาในบ่มันพี่น้องอันนี้ปลาข้าวน้อย ครับ ข้าวน้อย